เอาอะไร ฮะ อุ้ยเด็กแดงของแม่ อุ้ย โอ้ยจะให้แม่กล่อมนอน เอ เอ มือไกวเปล แม่นี่จะเฮ เพลงกล่อม ว่าขวัญเอ้ยขวัญมา อย่าฮ้องไห้งอแง ผีบ้านผีเรือนปกปักดูแล ให้ลูกแม่ หลับสบาย เอ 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 เนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรบางครั้งก็มาในรูปแบบแมวขาวมณีที่ชื่อพี่ฝ้าย กิ๊ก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  อยากแม่ไหม โอ้ยอยากให้เห็นหน้ามันจังเลย อะยักแม่ไหม จุ๊บเลยเด จุ๊บเลยเด อะจุ๊บเลยเด อะแม่ยักษ์ปีป้าย โอ้ยแมวคลั่งรัก ฝ้าย มันเจ็ดขวบแล้วนะ มันเป็นปู่แมวแล้วนะมันจะมาอะไร คิคุอโนเนะ ฮะ ฮะ เออ ไอ้เฒ่าทารก ยังไม่จบอีก แกต้องการอะไรจากฉัน ฉันมีแค่นี้ ดูหน้ามัน ฉันมีแค่นี้ ฉันมีแค่นี้ ฉันไม่มีมรดกอะไรให้ มีแค่นี้ แกรับเอานี่ไป โอ้ย